เจริญสุขเจริญธรรมยามเช้าเช้า จ๋า เอาลูกกินขนมปะ ขนมอ่ะ กินขนมลูก เอ้ยเป็นยังไงวะพบสุข ได้ยินเสียงพบสุขเห่า นะพบสุขเห่านะจึงได้ยินเนาะเฮ้ยกินขนมเว้ยวันนี้กินขนมแต่เช้าเลย เรานั่งเลยไม่กลัวตกเลยเนาะ น่ารักนะโยมนั่งแบบน่ารักมากนะหลวงตากำลังไล่เจ้าทิงไว้ถ้าเจ้าทิงมาเดี๋ยวเจ้าจ๋อจะไม่ได้กินจ๋อก็จะกลัว โอ้โห วันนี้หลวงตามาเยอะเลยดูสิจะแยกเขี้ยวให้เลย <laughs> จ๋อต้องขอบคุณนะอย่าไปแยกเขี้ยวนะลูกนะนานไปแต่อย่างนี้เนี่ยนานนานนานก็ยื่นให้เฉยๆนะเนี่ย ขนมทิ้งเลยอ่ะได้ผักทิ้งขนมเลยโอ้ กินมัมมัมมัมเลย เอาโอ้ยคันมากจนผักตกเลยเนาะ ไหน เอ้ย
มองตามองเลยโอ
มองนะมองในถุงที่หล้วงตาถือมอง
อะไรจริงเลย
อะไรวะเฮ้ย เองนี่มันแน่นอนจริงๆตัวสายตาโยมสายตามองที่ถุงนะไอ้มือกินตรงนี้อยู่แต่มองที่ถุง นะ แสบๆเอ้ย ทิ้งอันนี้เอาอันนี้ต่ออ่ะ
นี่ก็ยัง
โห แน่นอนจริง เอาทุกอย่างทิ้งทุกอย่างเลย <laughs> โอ้ ต่อนิดต่อหน่อยยิ้มให้ตลอดโอ้เองเนี่ยมันไม่ธรรมดาจริงๆจ๋อ แค่นั่งก็เท่แล้ว แค่ว่าเขานั่งก็เท่แล้วโยมเนี่ย นะนั่งเท่มากๆ <laughs> นะโอ้โห นะนั่งแบบเท่ๆนะ นั่งสบายๆนั่งแบบชิวๆ กินผักกินขนมนะหมาเห่านะจึงได้ยินนะพบสุขเห่านะโยมนะเหมือนสัญญาณว่าจ๋อมาแล้วพระอาจารย์นะ ก็เลยได้มานะไม่ ถ้าพบสุขไม่เห่านี่ก็ไม่รู้โยม ส่วนหมาตัวอื่นจะไม่ค่อยเห่า นะ
กลับมากันไหนไหนแล้วเดี๋ยว
เคลิ้มเคลิ้มเคลิ้ม ตอกไข่แล้วเคลิ้ม นะ <laughs> ตอกไข่แล้วกินอร่อยใช่ไหมจ๊ะตอกไข่แล้วจะแซ่บเลย
ตาก็มอง
แต่ว่าตานี่ไม่ละเว้นนะคุณโยมจะ ในถุงเนี่ยมีผลไม้รากไม้ในเจาะมองแบบ เสร็จกู อย่าให้กูดึงถุงได้นะ <laughs> กูพร้อมกัด <laughs> ไม่สนน่ะ อยู่ในมือข้าคือของข้าประมาณเนี้ยจ๋อ
มีลูกเน่าหมดเลยแก้วมังกรนี่ไม่น่า
ตาเก็บผลไม้ไว้ให้เยอะเลย ตานี่มองอยู่ตลอดนะ
เดี๋ยว
กินอันนั้นก่อนกินอันนั้นก่อนนะ ทำหน้าทำตา
หวง
อาจจะอดเดี๋ยวจะอด เฮ้ย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆบรรดาญาติโยม นะ วันนี้เป็นวันที่7สิงหาคม 2566คุณโยมนะ ประจ๋อยามเช้าๆตอนนี้มาวันนี้มาแต่เช้านะ 7 นาฬิกานะมาแต่เช้าเลยวันนี้ 7 นาฬิกากว่าๆฉันภัตตาหารเช้าเสร็จ ก็ได้ยินเสียง พบสุขเห่า นะรู้ทันทีเลยถ้าพบสุขเห่าก็คือต้องเป็นจ๋อแน่นอนนะ ถ้าหมาตัวอื่นเห่านี่ส่วนมากก็จะเป็นเห่าคนเห่าอะไร แต่ถ้าจ๋อเนี่ยเป็นพบสุข <laughs> รับได้เสร็จนี่อ้าปากใหญ่เลยเอ้ย
เดี๋ยว
มองหน้าพร้อมจะ
มันจะออก
เอาเรื่องเลย โอ้โห เองนี่มันเนรคุณนี่ว่าให้จ๋อ เอาไปเลยไปทางฝั่งนู้นก็ได้ นะก็ นั่น
อะไร
ตายฝั่งไหนต้องหันหน้าหาน่ะ กลัวไงกลัวจับหางหรือเปล่า ฮะว่าจับใครจับหาง นั่นนะ พอหลวงตาเดินไปทางไหนนะหลวงตาเดินไปทางไหนก็จะหันไปทางนั้น เอ้ย ไอ้ที่เราไม่เป็นไรนะ กินไป เขาไม่ทำอะไรหรอก แซ่บๆมับมือ ใครจะมากินแซ่บป่านนี้เนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บ ระแวงลูกตาเดินมา เฮ้ยอันนี้เจ้าวาดไม่เกี่ยวอะไรนะเว้ยจ๋อ เล่นผิดคนนะเว้ย นั่งกินสบายๆ
จะทิ้งฟ้างดิจ่อเอ้ย
โอ้โหกินทิ้งกินกว้างเลยเว้ย มันเยอะใช่ไหมมีเยอะ กะว่าในถุงเสร็จกูประมาณเนี้ยเนาะ จอบไปดึงหางฝั่งนู้น มองตามมองตาม เฮ้ยลอยไหมลูก ลอยไหม นะดูกินนะก็โยมนะ ลูกกินนะบ๊อบโอ้ย เนาะ กินมองหาหลวงตาแล้วมองหาหลวงตาไม่เจอเอ๊ะหลวงตาไปไหนวะ หลวงตาไปไหนวะ จ๋อ จ๋าเอ้ย ไหนวะอร่อยไหมลูก <laughs> สะดุ้งนี่สะดุ้ง แบ่งครบสุกกินด้วยนี่แบ่งครบสุกกินด้วย สุกกินด้วยไม่ยอมแบ่งครบสุกเลยเว้ยจ๋อก็เนี่ย จ๋อกินนะไม่แบ่งครบสุกเลยวะ ฮะ บ๊อบโอ้ยกินน่าอร่อยมากคนเดียวนะ <laughs> กินน่าอร่อยมากเลย ครับ น่าอร่อยมากอันหนึ่งก็ห่วงหมาอันหนึ่งก็ห่วงคน <laughs> จ๋อจ๋อ กิน อ้ำบุยแซ่บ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 
มึงเจอไม้แล้วมั้งมึงเนี่ยจ๋อ
นะ <laughs> จ๋อจ๋อ